เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผม Coolerist จาก Joystick และวิดีโอของ Evolve นะครับ หลัง เราทำวิดีโอแนะนำ perk ต่างๆของสาย ฮันเตอร์ ไป เก้า perk วันนี้เราจะมา แนะนำ perk ของ Monster กันดูบ้าง เก้า perk Monster ทุกตัวใช้ perk เดียวกันนะครับ ปึ๊บนี่ หลังจากที่เราเลือก skill อะไรไปก็ได้ใน สี่ skill เนี้ยใช้ สาม skill point อ่ะเลือกไป นี่คือ เก้า perk ที่เราจะได้เลือกใช้นะครับ เริ่มต้น perk แรก Armor Regenerate นะครับเพิ่ม Armor ขึ้นเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมมองว่า skill เนี้ย ดูผ่านๆก็เหมือนจะมีประโยชน์นะ ใช้ Regen Armor ได้รวดเร็วขึ้นเนี่ย แต่ผมว่ามันมี skill อื่นที่ดีกว่านี้ คือ Armor จะเพิ่มเร็วขึ้นเมื่อเราเดินไปเดินมาต่อสู้หรือเคลื่อนไหวโดยที่ไม่ต้องไปสนใจกินอะไรมากนัก กินพวกสัตว์ป่าอะไรมากนัก ก็ดี แต่ ผมว่ามันยังไม่โดนยังยังไม่สุด ถามว่าทำไมยังไม่สุด เดี๋ยวข้ามไปก่อนไป skill ต่อไป Climb Speed ทำให้ปีนเร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็น skill ที่ใช้แล้วสะดวกสบาย ขึ้นมากสำหรับการปีนหน้าผาสูงแต่โดยส่วนตัวก็ยังคิดว่ามันไม่ใช่ skill ที่ดีที่สุดเหมือนกันน่ะ มันมันมันมี skill อื่นที่น่าจะได้อเนกประสงค์กว่านี้ใช้ในสถานการณ์ที่ ดีกว่านี้นะครับแต่ก็ อืมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็มีอาจจะมีประโยชน์ในขณะที่เราต่อสู้แล้วส่วนใหญ่เวลาเราถูกโดมในฐานะ monster เนี่ยมันมักจะมีหน้าผงหน้าผาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ การปีนได้เร็วก็มีประโยชน์เหมือนกันนะเพราะหน้าหน้าผาสูงเนี่ยระหว่างที่เราปีนหน้าผาเราทำอะไรไม่ได้เราโดนยิงฟรีอย่างเดียวนะครับก็ถือว่ามีประโยชน์เหมือนกันในการใช้งานแต่มันเฉพาะเจาะจงเกินไปอีกนั่นแหละ ต่อไป cooldown อันนี้แหละ skill ที่เริ่มมีประโยชน์จริงจังและ cooldown reduction ลดเวลา recharge ของ skill ทั้งหลายทุก skill ไม่ว่าจะเมื่อเราเลเวลสามเนี่ยเราจะเลือกไว้สาม skill สี่ skill เท่าไหร่ก็แล้วแต่ มันจะช่วยทำให้ skill มัน recharge เร็วขึ้นมีประโยชน์มากดีมากโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผมมองว่า ตัวละครอย่างคลาเคนและเรดที่เน้น skill เป็นหลักนะครับเพราะว่า ทั้งต้องโจมตีจากระยะไกลแล้วหรือไม่ก็เลือดน้อยเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องการที่จะใช้ skill ให้ได้ถี่ที่สุดเร็วที่สุดบ่อยที่สุด skill นี้เป็น skill ที่มีประโยชน์มากๆนะครับ ถือว่าใช้ได้ครบเครื่องทุกสถานการณ์ควรเลือกติดตัวไว้ ต่อไป Damage Bonus สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตรงตัวเพิ่มพลังโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนจะน้อยก็เช่นเดิม อธิบายคู่กันไปเลยก็ได้กับ Damage Reduction ทำให้อึดแต่เดี๋ยวเอา Damage เอาพูดก่อน จากการทดลองนะครับ เพิ่ม damage ในการโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย monster โจมตีเร็วเขาเรียกว่า แรงมากนะ แล้วทำให้ hunter น็อกเร็วมากเหมือนกันนะครับ จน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 เห็นความแตกต่างอะคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เห็นความแตกต่างเลย อาจจะไม่ไม่เหมือนกับเวลา hunter ได้ damage output สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันดูเหมือนแบบน้อยอะ มันมันดูเหมือนจะน้อยแต่ monster สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ทุบตายได้เร็วขึ้นมากๆนะครับ ใครอยากปิดเกมไวๆก็เลือก skill นี้พยายามน็อกศัตรูให้ได้บ่อยๆ แต่น็อกศัตรูให้ได้บ่อยๆ อย่าลืมจะไม่มีประโยชน์ถ้าในทีมเขามีลาซาลัส น็อกไปก็เท่านั้นครับ เขาไม่โดน strike นะครับ เขาชุบขึ้นมาใหม่ได้นะครับ ต่อไป Damage Resistance เพิ่มความถึกขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไม skill เนี้ย Damage Resistance เนี่ยถึงมีประโยชน์มากกว่า Armor Regen โดยที่ผมมองนะ เพราะ Damage ลด Damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลดตั้งแต่เกราะรวมไปถึงลด Damage ที่เข้าไปถึงเลือดเราด้วย นะครับ ผมว่ามันมีประโยชน์มากกว่าถ้าใครที่ต้องการจะเล่นเกมยาว โดนยิงเข้าไปแล้วรู้สึกเหมือนแบบ เหมือนโดนสะกิดอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่แทบจะ ไม่รู้สึกเลยอะรู้สึกน้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะเลือก Armor Regen เลือก Damage Reduction ดีกว่า Damage Resistance ดีกว่า ผมว่ามีประโยชน์มากกว่า ต่อไป Feeding Speed กินเร็วขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดูเหมือนไร้ประโยชน์ แต่ จริงๆแล้วผมว่ามันแอบเทพนะครับ เพราะมันเป็น skill เวเวลา monster จะโดนโดมเนี่ย บ่อยๆเลยก็คือระหว่างที่กิน ถ้าเรากินเร็ว ตีศัตรูตาย กินฟึบฟึบหมดแล้วไปเลยเนี่ย ผมจากการทดลองโดยส่วนตัวของผมอะ hunter ตามยากนะครับ ตามตามยากมาก เราใช้เวลาในการกิน ไวมากกินฟึบฟึบฟึบต่อให้มีนกมาลงบริเวณที่เรากิน แต่แป๊บเดียวเท่านั้นเราก็หนีไปแล้วครับ เพราะเรากินเสร็จเร็วครับ ถืออย่ามองข้าม skill นี้ครับ กินเร็วมีประโยชน์ครับ หนีออกจากสถานการณ์ได้ไวครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือ late game เพราะเราจะกินเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราไม่ได้ห่วงช่วงต้นเกมเราอาจจะไม่ได้ห่วงเกราะ เราห่วง Evolve เมื่อเรา Evolve ถึงขั้นสามเกราะเต็ม นั่นแหละ skill เนี่ยจะเริ่มไม่มีประโยชน์ละ จะเริ่มแบบ อืมมันมันเราจะได้กินน้อยลงอะเออเพราะฉะนั้นปลายเกมอาจจะไม่มีประโยชน์นะครับ เลือก Damage Resistance หรือ skill อื่นๆไปอาจจะหรือแม้กระทั่ง Armor Regen <laughs> ปลายเกมยังจะได้ประโยชน์มากกว่า skill กินนะครับ ต่อไป Movement Speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Movement Speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสำหรับ Hunter เอ้ยสำหรับ Monster เนี่ย ประโยชน์มากๆ เพราะเขาเดินเร็วมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Monster ที่ชอบ sneak ครับ ชอบคลานครับ คลานเร็ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ ฮันเตอร์งงอะครับ คือคลานคลานคลานแป๊บเดียวทิ้งระยะไปเป็นร้อยเมตรเรียบร้อย ใคร monster ที่ชอบเล่นสายหมอบนะครับ สายคลานนะครับ Increase Speed ครับ มีประโยชน์มาก ๆ ถามว่าทำไมถึงมีประโยชน์มาก ๆ เพราะเวลาเราเดินหรือเราเดินนี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยนะ เดินนี่ยิ่งเร็วเร็วสุด ๆ เร็วปี๊ดเลย แต่การเดินหรือการกระโดดหรือการบินหรือการ dash มันทำให้เราเป็นเป้าสายตา มันทำให้ hunter เห็นเราง่าย เพราะฉะนั้นใครเล่นคลานตัวนี้มีประโยชน์สุด ๆ เลยนะครับ ต่อไป Smell Range เพิ่มระยะการดมกลิ่น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์มีประโยชน์เหมือนกันสำหรับ monster ที่ชอบทิ้งระยะห่างอย่างเช่น Kraken และ Wraith นะครับ เพิ่มระยะการดมกลิ่น เจ็ดสิบ ไปมากมากเลยนะครับสำหรับ Kraken ที่ชอบอยู่ระยะไกลและยิง Lightning Strike เข้ามา หรือ Wraith ที่อยู่ระยะไกลแล้วใช้ Abduction นะครับ มองเห็น Hunter จากระยะไกลขึ้น มันจะช่วยทำให้เราโจมตีเขาโดยที่เขาไม่รู้ตัวได้มากขึ้น หรือมองเห็นและกะระยะได้ว่า เอ้ย เขาอยู่ห่างเราเท่านี้เราควรจะ evolve ได้ไหม ปลอดภัยไหม เขาจะเจอเราหรือเปล่า ถือว่าเป็นสกิลที่มีประโยชน์ดีเหมือนกันนะครับ ต่อไปสุดท้าย stamina increase stamina เนี่ย จะช่วยทำให้สกิลในการเคลื่อนที่ของเรา recharge เร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งเร็วมาก ถ้าเป็น Goliath จะเป็นสกิลกระโดด ถ้าเป็น Kraken จะเป็นสกิล dash เวลาบินนะครับ ถ้าเป็นตัว Wraith จะ dash พุ่งอะผมในบรรดาสกิลทั้งหมดในปัจจุบันนะตอนนี้ผมชอบสกิลนี้ที่สุดและใช้บ่อยที่สุดหลังจากการทดลองมาในระยะหลัง เพราะกระโดดไกล กระโดด recharge ได้ไว บินหนีออกไปได้ไว แน่นอน monster ตามยาก และเราจะไม่เป็นเป้านิ่ง เราจะไม่ค่อยได้อยู่กับที่ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าณปัจจุบันตัวนี้เป็นตัวที่ผมใช้เยอะที่สุดแล้วนะครับ รองไปคือ Damage Resistance นะครับ เอ่อ ก็จบ เก้า สกิลของ Monster สั้นๆ ง่ายๆ หวังว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนบ้างนะครับ ใครเห็นไม่ตรงกันแตกต่างอะไรยังไง คอมเมนต์ และเรามาถกประเด็นกัน วันนี้จบไว้แค่นี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแชร์ สวัสดีครับ